สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมพุทธนะครับจากช่อง Easy Gaming กันอีกแล้วนะครับทุกคนก็วันนี้ก็มาอยู่กับเกม One Punch Man The Strongest นะกับเซิร์ฟเวอร์ ห้าสามหก นะครับซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์หลักของผมนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งวันนี้ผมก็จะมาพามาดู ไอ ดี ที่ผมเลิกเล่นไปประมาณ เจ็ด วันได้นะเออเจ็ดวันได้นะผมเพิ่งเข้ามาเล่นเมื่อวานนะครับทุกคนเออแล้วก็ทำการสุ่มอ่าตัวละคร ไอ โกลิบาสไปนะครับทุกคนซึ่งอ่าที่เข้ามาเพราะว่าจะมาสุ่ม โกลิบาสเล่นๆนะ <laughs> เออเพื่อเอามาเล่นนะครับก็อ่าเป็น ไอ ดี ที่ไม่ได้เล่นมาเจ็ดวันแล้วนะเดี๋ยวมาอัปเดตพลังกันนะสำหรับ ไอ ดี ที่ไม่ได้เล่นมาเจ็ดวันจะตกไปอันดับที่เท่าไหร่นะก็ตัวดำผมก็ยังเหลือหนึ่งร้อยหนึ่งใบนะซึ่งก็ถือว่าดวงดีค่อนข้างที่จะมากๆเลยนะสำหรับอ่าผมนะครับก็เปิดโกลิบาสไปประมาณแปดสิบใบนะครับทุกคนเนี่ย แปดสิบใบนะก็ได้โกลิบาสมาแล้วนะครับทุกคนเออ ก็เหลือตัวดำไว้สุ่มเตือนต่อๆไปนะสำหรับผมนะตอนนี้ อ่ามาอัปเดตพลังก่อนนะตอนนี้ไม่ได้เล่นมาเจ็ดวันก็ตกมาอันดับที่สิบหกแล้วนะจาก top สิบ top หกนะ top สิบหาหกนะก็คือไม่เคยตกจากนี่มาเลยนะแต่ตอนนี้ก็มาอยู่อันดับที่สิบหกเลยนะครับทุกคนก็เดี๋ยว ค่อยตามขึ้นไปแล้วกันนะครับส่วนอีก ไอ ดี ผมก็อยู่อันดับที่สองนะครับตอนนี้นะพลังก็อยู่ที่ สิบเอ็ดล้านสองแสนนะครับอันดับที่หนึ่งก็เป็นคุณโกคูนะครับผมก็โดนแซงไปอีกแล้วนะสำหรับตอนนี้ผ่านด่านก็ยี่สิบสามนะครับตัวละครสุดเก่งอยู่อันดับที่ยี่สิบเจ็ดเลยนะแล้วก็กิวก็ตอนนี้อยู่อันดับที่สามนะครับก็อ่า ไอ ดี นี้ก็อันดับที่เก้าเลยนะตัวละครสุดเก่งนะ ส่วนตัวละครผมก็มี เอส เอส อาร์ บวกสองตัวแล้วนะก็ซึ่งผมที่ผมสุ่มกุลิบาสมาเพื่อมาเป็นฝั่งปีศาจนะครับเพื่อผ่านด่านแบบ ฮีโร่อีกปีศาจหรือว่าแบบพวกอ่าเขาเรียกอะไรนะกลยุทธ์นะทุกคนกลยุทธ์ตรงนี้เนี่ยมันจะมีฮีโร่กับปีศาจนะผมก็ เอามีเมทัลไนท์นะเออแล้วก็กลางเดือนผมก็เอากุลิบาสมานะครับทุกคนซึ่งกุลิบาสก็ยังเล่นได้นะครับทุกคนใน meta นี้นะเพราะว่า เมทัลไนท์มันก็ไม่ได้กันอ่าพิษกัดก่อนทุกตัวนะครับซึ่งมันก็ยังเล่นได้นะครับแรงด้วยนะเออผ่านด่านง่ายอะไรง่ายด้วยนะสำหรับกุลิบาสนะครับทุกคนผมก็ เลยตัดสินใจนะก็เอากุลิบาสมานะ ก็เดี๋ยวผมพาไป พี วี พี นะครับแต่น่าจะสู้ใครไม่ได้นะผมว่าสำหรับผมนะใน พี วี พี เพราะว่า ถึงจะมีโกลิบาสมาก็จริงแหละแต่ว่า มัน ไอ้นี่ทีอาร์พลังผมทีมผมไม่ค่อยตึงนะ ก็มีโซนิกนะ เป็นตัว buff damage นะครับ ให้เมทัลไนท์ยิงนะ แล้วก็โกลิบัสได้ ulti นะ ก็อันดับที่ สิบเก้า เขามีเป็นซอมบี้แมนผมน่าจะสู้ไม่ได้มั้งอันดับที่ สิบเก้า เพราะว่าความเร็วเขาน่าจะเร็วกว่าแหละอะลองดู ถ้าความเร็วเขาเร็วกว่าก็คือยังไงก็แพ้นะครับ เพราะว่าอ่าโดนซอมบี้แมนปาดทีเดียวก็น่าจะตายแล้วนะนะเป็นซอมบี้แมนของเขาเร็วกว่าจริง ๆ นะครับทุกคนก็น่าจะปุ้มทีเดียวก็น่าจะหายนะสำหรับแถวหน้านะ เพราะว่าผมไม่มีคอนะครับซอมบี้แมนก็ปาดมาปุ๊บนี่หายหมดเลยนะ เหลือแค่เมทัลไนท์ที่ติดไม่ย่อท้อพิเศษนะ ก็น่าจะสู้ไม่ได้นะครับ เราก็ต้องยอมแพ้ไปนะ เออปึ๊บ อืมขอหาคนที่ไม่มีตัว buff speed ก็น่าจะโอเคกว่านี้นะ อันดับที่ ยี่สิบสอง มีไหมอ๋อ ไม่มีนะ ไม่มีตัว buff speed นะ ก็ขอลองหน่อยละกันนะ ก็ห่างหายกันไปค่อนข้างที่จะนานเหมือนกันนะสำหรับผมนะ แล้วก็ stream ก็ไม่ได้ stream เลยนะครับทุกคน ถ้าใครอยากให้ stream ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ใต้ล่างคลิปเลยนะ เออเดี๋ยวมา stream นะครับ อืม ก็โอ้โฮเขามีไล่โจมตีนะ ส่วนผมยังไม่มี เอ๊ยไม่มีไล่โจมตีนะ น่าจะโดน stun ไปโดนอะไร โดนเมทัลไนท์ด้วยนะครับทุกคน เรียบร้อยนะครับ ถ้าโดนเมทัลไนท์แบบนี้น่าจะ อ่า มีโอกาสแพ้สูงนะ แต่โกลิบัสผมยิงไปนะ ติดพิษไปนะ สนาม เอ๊ย ไม่ใช่ ติดพิษ ติดพิษระเบิดเปล่า แล้วก็โกลิบัสเขาก็ยิงสวนขึ้นกลับมาเหมือนกันนะครับทุกคน แล้วก็ติดระเบิดปึ้ม เหลือแค่เมทัลไนท์นะ เมทัลไนท์ก็ยิงมาจังหวะนี้ อื้อฮือ หกล้านหกแสน damage นะ ค่อนข้างที่จะแรงนะ แล้วก็ทัตสึมากิกับฟูยุไคติดสนามพลังไปนะทั้งสองตัวนะ แล้วก็อ่าซอมบี้แมนก็ฟื้นขึ้นกลับมานอนเท้งๆนะ แล้วก็เมทัลไนท์ผมก็ได้ยิงก่อนนะ ปิ้ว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 ติด stun ไปนะทุกคนค่อนข้างที่จะเบาเหมือนกัน แล้วก็เมทัลไนท์ก็ยิงไปอีกรอบนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ติด stun ไปอีกแล้วโกลิบัสก็ตีธรรมดาไป ติดโล่ไม่ย่อท้อด้วยนะทุกคน แล้วก็เมทัลไนท์เขาก็ยิงสวนขึ้นกลับมานะ เมทัลไนท์ก็ติด stun ไปนะทัตสึมากิก็ยิงธรรมดาไป แล้วก็ซอมบี้แมนก็ยิงธรรมดาไปเหมือนกัน ซอมบี้แมนฝั่งเขาก็สะบั้นแค้นมานะทุกคนเพื่อฮิวเลือดนะ แล้วก็ระเบิดไป อ้าวแล้วเมทัลไนท์ก็ได้ยิงอีกรอบนะทุกคน โอ้โฮ ทีนี้โกลิบัสโดน stun ไปนะ แล้วก็ยิงธรรมดาไป ทัตสึมากิก็ฟูยุไคไปนะ น่าจะชนะได้นะ เออ น่าจะ ยังไงก็น่าจะชนะได้แหละ ปึ๊บ ขอกดข้ามไปเลยนะครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่ ยี่สิบสอง แล้วนะ เราก็ขอกดไปเรื่อยๆแล้วกัน อ่า คุณโกคูไม่มี อ่า ตัว buff speed นะ ขอลองหน่อยแล้วกันนะ ก็เป็นโซนิกของอูแต่ว่าเมทัลไนท์เขายิงแรงนะ ลืมไปเลยว่าเมทัลไนท์เขายิงค่อนข้างที่จะแรงเลยนะสำหรับเมทัลไนท์ของคุณโกคูนะ แต่ ยิงไปเอ้ยไม่ใช่ฝั่งสีเงาไปก็ติดหลบหลีกนะแล้วก็ฝั่งสีเงาของเขาก็สวนคืนกลับมานะโอ้โหค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรนะแล้วก็เมทัลไนท์ผมก็ยิงไป ยี่สิบ ล้าน damage นะไม่ติด stun เมทัลไนท์ด้วยนะถ้าติด stun เมทัลไนท์ก็มีโอกาสที่จะชนะได้อยู่นะแต่ไม่ติด stun นะ แล้วก็ฝั่งสีเงาสวนคืนกลับมาติดอ่าซอมบี้แมนนะแล้วก็ระเบิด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 ไปนะเราดูเมทัลไนท์เขายิงนั้นน่าจะตายหมดทีมนะอือหือเหลือแค่เมทัลไนท์ตัวเดียวนะ เมทัลไนท์ฝั่งผมนะขอกดข้ามเลยแล้วกัน น่าจะสู้ไม่ได้ <laughs> เขามีคอม้าด้วยนะครับทุกคนรอถ้าไม่มีไม่น่าจะมีมั้งคออ่า สำหรับคอกิริวกันซุปนะมาในเดือนนี้อ่ะขอลองอีกรอบนะครับเอา อ่าโกลิบาสเอ้ยไม่ใช่เอาเมทัลไนท์มาฝั่งนี้ดูนะเพื่อมา stun เมทัลไนท์นะไม่รู้ว่ามันจะ stun หรือเปล่านะเหมือนมันจะ stun นะแถวแถวนี้ หรือเปล่า <laughs> รอดูนะแล้วก็ฝั่งสีเงาก็ใส่อีกแล้วอือใส่อ่า โกลิบาสอีกแล้วนะโกลิบาสผมก็ยิงไปนะทุกคนเออติดพิษไปสองตัวนะแล้วก็เมทัลไนท์ยิง stun เมทัลไนท์ไหม stun นะเออ stun เมทัลไนท์ไปแล้วก็ติดพิษติดพิษไปนะกาโร่ก็เคกหัวขึ้นกลับมานะ ก็ฝั่งสีเงามาอีกแล้วนะครับทุกคนหนึ่งล้านสองแสน damage นะติด ซอมบี้แมนนะแล้วก็ระเบิดไปนะมาเหล็กจู่โจมมานะ มาเหล็กจู่โจมเขาค่อนข้างที่จะถึกมากๆนะทุกคนก็เลยไม่รู้ว่าจะจะจะรอดหรือเปล่านะ อ่าแล้วก็กาโร่ ulti มาปึ้มแปดแสน damage นะทุกคนซอมบี้แมนก็ฟื้นคืนกลับมานะได้แค่ยิงธรรมดาไปนะติดลบหลีกด้วยนะ ประเด็นกุลิบาสก็อ้าวติดไอ้นี่ก่อนนะแล้วก็ยิงไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บหนึ่งล้านสามแสน damage นะติด stun ทั้งตัวข้างบนนะเรียบร้อยนะ แต่ว่าไม่ติด stun ฝั่งตัวข้างล่างนะไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่ายิงไปจังหวะนี้ติด stun หรือเปล่าสำหรับเมทัลไนท์ stun นะครับทุกคนเอ้ยยังมีโอกาสที่จะชนะได้อยู่นะ แล้วก็ <coughs> โกลิบาสไม่ได้ยิงแต่เอ้ยยิงไปแล้วหรือเปล่ายิงน่าจะยิงไปแล้วนะติดพิษติดพิษติดพิษไป อือหืออันม้าของคุณโกคูมันค่อนข้างที่จะถึกนะทีนี้มันก็จะ stun เมทัลไนท์ไม่ได้แล้วนะทุกคนเพราะว่ามันจะ stun แถวบนนะ แบบนี้ก็น่าจะแพ้เหมือนเดิม ฝั่งสีเงามาอีกแล้วติดโล่อีกแล้วนะครับทุกคน เอาได้ยิงธรรมดาเฉยเรียบร้อยนะแบบนี้ระเบิด น่าจะไม่ไหว <laughs> ไม่ไหวเพราะว่าม้าคุณโกคูค่อนข้างที่จะถึกเกินไปนะ ถึกจริงนะหมาฟ้าบ้านแมนผมตบ ยัง แทบจะไม่ตายเลยนะสำหรับอ่า ม้าของไอ้นี่นะม้าของคุณโกคูนะอ่ะร้อยเพชรสุดท้ายนะทุกคน ก็ตีรอบสุดท้ายนะซึ่งใครที่จะสุ่มอ่าเมทัลไนท์นะผมก็แนะนำนะทุกคนเอ้ยไม่ใช่กุลิบาสนะเออถ้าชอบก็จัดได้เลยนะเพราะว่ามันก็ยังเล่นได้นะครับสำหรับเมทัลไนท์นะทุกคน อ่ะผมขอกดข้ามไปเลยนะ เพราะว่าอ่ะแพ้เพราะว่ามันไม่มีการกัดก่อนนะ แล้วก็มัน อ่าไม่ใช่ไม่มีหรอกมันมีแต่ว่ามันตอนนี้มันยังเล่นได้อยู่นะสำหรับโกริบาสซึ่งผมก็ อ่ายังเล่นไปยาวๆนะสำหรับเมทัลเอ้ยไม่ใช่โกริบาสนะเออเพราะว่าเป็น ไอ ดี สายฟรีนะครับ ก็ไม่มีตัวอะไรนะ ก็ ถ้าพี่ดำเข้าในวงล้อก็ยังน่าจะไปเอา ยู อาร์ เลยนะ แต่ถ้าพี่ดำ ลงตู้ก็น่าจะเอาพี่ดำนะครับสำหรับตัวดำนะ เพราะว่าผมยังไม่ซื้ออีกสามสิบ หกใบนะตรงนี้นะเนี่ยไม่ได้ซื้อเลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้เล่นเลยนะ ไม่ได้เล่นมาเจ็ดวันเลยอะทุกคนสำหรับ ไอ ดี นี้นะ ก็ถ้าใครอยู่ในเซิร์ฟนี้ก็น่าจะเห็นนะครับ ว่าผมไม่ on มาเจ็ดวันเลยนะเจ็ดวันแบบเจ็ดวันเต็มๆเลยเพิ่งมา on เพื่อมาสุ่มโกริบาสนะ <laughs> แล้วไม่ได้อัดคลิปด้วยนะกะว่าจะสุ่มแล้วเลิกไปเลยนะ แต่ก็อ่ะเล่นต่อก็ได้นะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ ค่อยมีเวลานะครับ เพราะว่าติดเกมอื่นด้วยนะ ติดไฟออก FiveM นะ แล้วก็ ยังมี ไอ ดี อีก ไอ ดี หนึ่ง ไอ ดี หลักด้วยนะ อ่า ไอ ดี เซิร์ฟนี้แหละ อันดับที่สองเนี่ยนะทุกคนเนี่ย ก็ยังเล่น ไอ ดี นี้อยู่เป็นปกตินะทุกคน เออ แต่ ไอ ดี นี้ก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเข้ามาเล่นนะ แต่ก็จะเล่นต่อๆไปนะครับทุกคนสำหรับ ไอ ดี นี้นะ เออ เดี๋ยวจะตามไม่ทันนะ เพราะว่าเป็น ไอ ดี สายฟรีด้วยนะครับทุกคน เออ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่กดก็ฝากทุกคนกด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 ให้ผมด้วยนะครับ จะจะขอบคุณทุกคนมากนะครับ เออทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มจะหมดไฟแล้วเพราะว่า คนไม่ค่อยดูนะครับ แล้วก็ อ่าไม่ค่อยมีคอนเทนต์ที่จะทำนะสำหรับ One Punch Man นะ ผมก็เลยตันๆอยู่ ก็วัน อ่าวันเว้นวันนะสำหรับลงคลิปนะ ก็บางทีก็จะมาลงทุกวันหรืออาจจะลงวันละสองคลิป หรืออาจจะสองวันลงคลิปนะทุกคนเออแล้วแต่ที่จะคิดออกนะ <laughs> เออคิดคอนเทนต์ออกเดี๋ยวก็จะทำลงเรื่อยๆนะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็อ่าบ๊ายบายนะครับทุกคนไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับ แล้วก็ใครที่มีคอมเมนต์อยากสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้ล่างคลิปนะ หรือทุกคนอยากให้ผมกลับมา stream นะครับอ่าผมอาจจะไม่ได้ stream One Punch Man เป็นหลักนะ แต่ก็จะมา stream One Punch Man ด้วยแหละ แต่ผมอาจจะ stream FiveM นะ แต่ถ้า stream FiveM มันไม่มีคนดูเลยนะครับ คือคนดูศูนย์ หนึ่ง สอง ไม่เกินสอง ผมก็เลยไม่มีกำลังใจในการ stream นะ ก็เลยลงไปเล่นเองดีกว่านะ ลงไปเล่นดีกว่านะ ก็เหตุผลที่ผมไม่มา stream ก็เพราะแบบนี้นะทุกคน เออ เพราะว่ามันไม่มีคนดูเลย ผมก็เลย ไม่ stream นะครับ เออ เล่นดีกว่านะ เพราะว่ามันจะหนักเครื่องเปล่าๆนะ ถ้าไม่มีคนมาคุยมาอะไรก็ไม่หนุกเลยนะ เออ ก็บ๊ายบายนะครับทุกคน ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบายนะครับ